ได้มานั่งคุยกันเรื่องวิถีชีวิตใครอยากจะเดินทางเป็นศิลปินเออมันลำบากไหมส้นตีนตัวเองเนี่ยยืนได้ไหม
สวัสดีครับรายการไทยแอคอาร์ตวันนี้เดินทางมาที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้เรามีนัดหมายพบกับ ศิลปินนะครับก็คือท่านอาจารย์ไมตรี ภาระหอมนะครับวันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมชมสตูดิโอท่าน ก่อนอื่นนั้น ฉายาที่ แวดวงคนศิลปะ ให้ฉายาท่านอาจารย์ว่าโกแกงอีสาน นะครับอันนี้ผมยังไม่รู้ว่าที่มาความเป็นมาความเป็นไปเป็นยังไงเดี๋ยวให้อาจารย์ ได้พบปะและคุยกับพวกเราโกแกงอีสานครับอาจารย์
ครับ
เป็นยังไงที่มาความเป็นมา
โก โกแกงอีสานจริงๆเนี่ยผมตอนเป็นฉายาที่เราตั้งกันเองตอนสมัยที่ยังเรียนหนังสือนะครับก็มีอาจารย์ตุ๋งที่สนิทกันอาจารย์ตุ๋งบริลักษ์อาจารย์ไข่บริยนนาอาจารย์สัมพันธ์ทอง
ครับ
อาจารย์สัมพันธ์ สารลักษณ์
ครับ
แล้วก็มีผมสามสี่คนแล้วก็ตั้งฉายากันแล้วผมเขียนรูปจะเขียนสไตล์ออกแนวอีสาน
ครับ
เสมอตั้งแต่สมัยเรียน แล้วก็ อาจารย์ตุ๋งกับอาจารย์ไข่เลยตั้งฉายาว่าโกแกงอีสาน
อ๋อเป็นที่มา
ครับเป็นที่มาแล้วก็ อาจารย์ไข่ตั้งฉายากันตอนสมัยสมัยเรียนว่าแจ็คสันพอลล็อก
แจ็คสันเหรอ
ส่วนอาจารย์ตุ๋งเนี่ยดาลี่
ครับ
ส่วนอาจารย์เพียงสัมพันธ์เนี่ยที่ปั้น วัดหลวงพ่อคูณเนี่ยตั้งฉายาว่าตุรุโรเต็ก
อ๋อ
จะเป็นแก๊งที่สนุกกันเพราะว่าคือในสองกลุ่มนี้จะ กลุ่มหนึ่งจะอยู่ศิลปากรอีกกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งอยู่จุฬาคือผมที่เรียนจบจุฬากับอาจารย์เพียงสัมพันธ์
ครับ ครับ
อาจารย์ไข่และอาจารย์ตุ๋งจะอยู่ที่ฝ่ายศิลปากรแล้วก็เราก็จะไปมาหาสู่กันตลอดเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแก๊งบ้านนอก
เอาแสดงว่าที่เรียกว่าโกแกงอีสานนั้นแสดงว่างานเราเนี่ยมีมีอิทธิพลหรือได้รับอิทธิพลมาจากโกแกงหรือเปล่าครับอาจารย์
มันเป็นลักษณะแซวกันมากกว่านะครับแซวกันแล้วก็
ครับ
ลักษณะการใช้สี
ครับ
สีที่ค่อนข้างสดใสแล้วก็เรื่องราว
ครับ
นะครับเรื่องราว ก็เลยเป็นที่มาเหมือนงานของอาจารย์ไข่ก็จะเป็นงานแบบแอบสแตรก
ครับ
ที่เราเราสมัยนั้นเพราะว่าตอนสมัยที่เรียนหนังสือเนี่ยก็จะค้นคว้า ตามตำราต่างๆที่มีให้ให้ค้นคว้าให้ศึกษาแล้วก็ศึกษาเรื่องสีศึกษาเรื่องเทคนิคศึกษาเรื่องอะไรกันตั้งสมัยเรียนก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น
ครับเพราะว่าการเรียนหนังสือนั่นคือการค้นหา ค้นหาแนวทาง
ใช่ครับใช่ครับ
ค้นหาวิธีการสร้างสรรค์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทีนี้มันก็เลยมาเราเราอาจจะชอบเรื่องสีสันนี้หรือเปล่าอาจารย์แล้วก็มา
ตรง
ทำลักษณะอย่างเงี้ย
ตรงนั้นแรกๆเนี่ยมันก็ ในช่วงงานที่งานที่ทำที่เป็นงานงานเรียนจบเนี่ยก็จะจับประเด็นเรื่องอีสานเป็นหลัก
ครับ
แล้วก็ ค่อย ก็ทำมา ก็ไม่รู้ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจากจากแนวความคิดจาก
อ๋อ
แนวความคิดเรื่องของอีสานเนี่ย
เพราะว่าดูงานของอาจารย์แล้วส่วนใหญ่นี่ก็จะมองเห็นเลยว่าเป็นเรื่องของ วิถีชีวิตชาวไร่ชาวนา
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็แต่สีนี่ อาจารย์มี มีวิธีการหรือว่ามองที่สีที่ใช้ในงานเนี่ย เขาเรียกว่าสไตล์อะไรครับสไตล์การการการ
คือคืองานงานงานของผมมันจะเป็นลักษณะงาน folk
โฟก
folk บางคนก็บอกว่าเป็นเป็น folk modern folk ว่า folk art บางคนก็บอกว่าเป็น figurative แต่ว่าลักษณะงานของผมมันมีบุคลิกพิเศษอย่างหนึ่งคือลักษณะการการใช้การออกแบบการดีไซน์มันค่อนข้างเป็นลักษณะเอกลักษณ์เฉพาะตัวแม้แต่เรื่องสีเรื่องเส้น เรื่อง บุคลิกที่ ดูเหมือนแข็ง บางทีเราเขียนเรื่องของ เอ่อเรื่องง่ายๆแต่ เขียนแบบใช้สีที่มีพลังอะไรเงี้ยให้มันเกิดแรงปะทะเพราะว่า คนอีสานส่วนมากแล้วจะมีความรู้สึกเก็บกดอยู่แล้วโดยพื้นฐานและลักษณะของ แผ่นดินด้วย ลักษณะของช่วงสมัยที่เราไปอยู่ตาไปอยู่กรุงเทพหรืออะไรต่างๆเนี่ยแรงกดดันมันสูง
ครับ
มันมันเหมือนมีแรงแรงขับภายในว่าเราต้องหาอะไรเข้าไปปะทะ
ผมผมเคย ติดตามงานอาจารย์มักจะใช้คำว่า ฮานาก้าเบิกบานอันนี้มันน่าจะเป็น concept ของงานทั่วๆไปหรือเปล่าดูแล้วเบิกบานใจ
คือ คือจริงๆคำว่าฮานาก้าเบิกบานเนี่ยที่ชอบใช้เพราะว่ามันเป็นคำที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขเพราะว่า คนที่ทำงานศิลปะโดยโดยจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะอยู่รอดด้วยการทำงานศิลปะนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นศิลปินที่อยู่ต่างจังหวัด
ครับ
โอเคในสมัยก่อนหน้านั้นผมยังอยู่กรุงเทพอยู่
ครับ
มันก็ไม่มีปัญหา
ครับ
พอนี้เราตัดสินใจ ลาออกจากการเป็นอาจารย์มหาลัย เรากลับมาอยู่เพราะฉะนั้นการต่อสู้การเดินทางเข้าไปจัดการแสดงเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วทีนี้มันก็เป็นเรื่องยาก
ครับ
นี่คือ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 สิ่งที่เวลาเราคิดอะไรไม่ออกเราก็บอกฮานาก้าเบิกบาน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 
อ่าเหมือนเป็นเหมือนคำที่บอกว่าให้กำลังใจตัวเอง
<laughs> ให้กำลังใจตัวเองใช่ครับใช่ครับให้กำลังใจตัวเอง
ว่าเอ้ย ให้มันเบิกบาน
ให้เบิกบานเข้าไปก่อน
ให้งานที่มันออกมาแล้วก็มันรู้สึก เบิกบานมีกำลังใจท่จะสร้างสรรค์นะครับ
ใช่ใช่คีรับใช่ใช่ใช่
เพราะว่าการที่จะเด็ดเดี่ยวในเส้นทางศิลปะ ออกมาเพื่อจะทำงานศิลปะจริงๆโดยโดยไม่ทำอย่างอื่นนี่เป็นเรื่องที่
มัน มันเป็นเรื่องยาก
ยากเป็นเรื่องยาก
ยิ่ง ในในความเป็นจริงแล้วนี่วงการศิลปะมันก็แบ่งกลุ่มแบ่งฝ่ายกันอยู่แล้วแล้วทีนี้ตัวผมเองก็จบจุฬา
อ่า ครับ
ศิลปกรรมจุฬาซึ่งในส่วนของคนที่ทำงานศิลปะต่อเนื่องจริงมีน้อย
ครับ
นอกจากว่าจบ คณะ จบปริญญาตรีแล้วก็ไปเรียนต่อปริญญาโทที่ศิลปากรแล้วก็ยังได้กลุ่มเพื่อนและกลุ่มครูบาอาจารย์เพิ่มขึ้นแต่ตัวผม ไม่ได้เรียนต่อนะครับเพราะช่วงนั้นไปเป็นอาจารย์ได้รับเชิญตอนจบใหม่ๆก็ได้รับเชิญไปสอนที่ คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญแล้วก็ มันไฟแรงเขียนรูปแล้วรู้สึกว่ารู้สึกว่าไปเรียนต่อโททำไมว่าตอนนั้นจะได้ทุนไปเรียนต่ออังกฤษด้วย
ครับ
แต่รู้สึกว่าไม่ได้ละไม่อยากไปละเราแสดงงานเรามีความสุขแล้ว
อ่า
ก็เลยไม่ได้ไป แล้วพอสอนหนังสือไปถึงจุดหนึ่งก็เกิดความรู้สึกเบื่อนะเบื่อเบื่อหน่ายนะเบื่อ ในช่วงตอนที่อยู่กรุงเทพก็แสดงงานไปไปหลายครั้งนะครับที่ได้ได้เกียรติรับเชิญไปแสดงที่เดนมาร์ก ที่ออสเตรเลียและที่อังกฤษ
ครับ
นะครับช่วงนั้น แล้วก็หลังกลับมาอยู่ต่างจังหวัดก็มาเริ่มต้นอยู่ที่สวนที่กันรัก คุณพัฒน์ก็เคยไป
ครับครับ
นะครับที่จัดงาน ศิลปะ
ครับที่ไล่ไล่บุญบันดาล
กับธรรมชาติ ที่ไร่บุญบันดาลครับ
ครับ
ตอนนั้นก็จัดงานกันกับเป็นค่ายศิลปะเด็กแล้วก็ศิลปินเป็นการนำงานแบบลักษณะของ land art เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนั้นรู้สึกสนุกนะครับสนุกมาก
ก็ วันนี้มานี่ ผมว่าที่นี่มันมันเหมือนเป็นแหล่งเรียนรู้หนึ่งเลยนะ ถ้านอกจากได้เรียนรู้ในเรื่องของงานศิลปะแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเรียนรู้เรื่องของของวิธีการคิดของของคนทำงานศิลปะด้วยนะที่เหมือนอาจารย์พูดเมื่อกี้ว่าการที่จะออกมาเพื่อจะทำ ไอ้ศิลปะอย่างเดียวเนี่ยมันมันเป็นเรื่องยากในยุคนี้
ศิลปะ ศิลปคือตอนที่ผมออกมาผมมาอยู่ที่ไร่บุญบันดาลก็ทีแรกว่าจะทำหอศิลป์อยู่ที่นั่น
ครับ
นะครับแต่ที่นี่มันก็มีเหตุปัจจัยนะครับเรียกว่าบุพกรรม <laughs> ก็เลยต้องย้ายไปอยู่มุกดาหาร
ป่วย ไม่สบาย
ไม่ไม่ไปอยู่มุกดาหารก่อน
อ๋อพูดอาหารก่อน
กลับไปอยู่มุกดาหาร ไปอยู่มุกดาหารแปดปี
ครับ
แล้วก็ไปว่าจะทำหอศิลป์อยู่ท่านอีกเพราะว่ามีที่อยู่ริมโขง
ครับ
ไปซื้อที่อยู่นั่นแล้วก็ว่าจะทำหอศิลป์มันก็มี มีเหตุให้ต้อง ไม่ได้อยู่อีก
ครับ
นะครับก็มาบวชแล้วว่าจะกลับมาอยู่ที่สวนที่กันทรลักษ์
ครับ
แล้วก็มาอยู่แล้วทีนี้เพราะสาเหตุที่สวนมันค่อนข้างอยู่ลึกนะครับก็หาลูกน้องอยู่ด้วยยาก
อืม <laughs> โดดเดี่ยว
ก็ ก็เลย ก็ลูกน้องก็หนีไปทีละคนสองคน
ครับ
แล้วทีนี้ก็พอดีมีอาการเจ็บป่วยแล้วก็อยู่ที่สวนแล้วช่วงนั้นอยู่คนเดียว ก็มารักษาตัวแล้วทีนี้พอดีพี่สาวเขาก็มีที่อยู่ที่หน้าวัดหนองกระพงนะครับแล้วก็ตอนนั้นหลังจากออกจากโรงพยาบาลมาก็มารักษาตัวอยู่ที่นี่
ครับ ครับอันนี้อันนี้คืออ่าสถานที่ผมผมมาเมื่อกี้มาไม่ถูกอันนี้คือเขาเรียกว่าบอกบอก
อันนี้บ้านพงสว่าง
บ้านพงสว่าง
บ้านพงสว่าง ออยู่หน้าวัดหนองป่าพงของหลวงปู่ชา
อ๋อ อ๋อ
นะครับถ้าใคร แวะมากราบอัฐิธาตุหลวงปู่ชาหรือว่ามาวัดก็สามารถแวะเข้ามาได้